สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอร์ภัณฑิลา เผย ดิวอริสราทำน้ำตาไหล ซึ้งใจทุ่มเทอยู่เบื้องหลัง ไอ ขอแต่งดาราและพิธีกรสาวแอร์ภัณฑิลา ฟูกลิ่น เขียนความรู้สึกถึงเพื่อนรัก ดิวอริสราทองบริสุทธิ์ ผู้อยู่เบื้องหลังทุ่มเทช่วยไอ รัชสิทธิ์ มั่นคงธนทรัพย์ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานหัวใจชื่นมื่น เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวป้ายแดง สำหรับดาราและพิธีกรสาวแอร์ภัณฑิลาฟูกลิ่น ที่เพิ่งถูกแฟนนักธุรกิจหนุ่มไอ รัชสิทธิ์ มั่นคงธนทรัพย์ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานทริปเที่ยวอเมริกาไปหมาดๆหลังจากเจ้าตัวแจ้งข่าวดี ก็มีคนในวงการบันเทิง และแฟนๆไปขอแต่งงานครั้งนี้ เพื่อนๆต่างร่วมด้วยช่วยฝ่ายชายวางแผน โดยเฉพาะดาราสาว ดิวอริสราทองบริสุทธิ์ เพื่อนรักของสาวแอร์ที่ทุ่มเททำทุกอย่างประหนึ่งเป็นออร์แกนในข้ามทวีปซึ่ง แอร์ก็ได้โพสต์ข้อความสุดซึ้งเพื่อขอบคุณดิว ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ใจความว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้น้ำตาไหลพรากนอกจากแฟนและครอบครัวคือเพื่อนดีๆ อีกหนึ่งของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตไม่เป็นไรพี่แอร์มึงคอยดูเอาเองละกัน ดิวบอกหลังจากมีความโป๊ะในกลุ่มเกิดขึ้นว่า แอร์จะถูกขอแต่งงานและในที่สุดดิวก็เลยจัดให้ แบบเกินคาดมากมากๆอยากตอบแทนความรักความเต็มที่ที่มึงมีให้ ทั้งขอคลิปผู้คนมากมาย นั่งตัดต่อคลิปเอง จองสถานที่อาหารเลือกไวดีๆจ้างตากล้อง นักดนตรีชุดรองเท้า นัดคิวงานข้ามทวีปทั้งหมดดีวัว ที่ร้องไห้ในความน่ารัก และความใส่ใจของดิวอา ทุกอย่างที่มันออกมา มันคือดีมากๆ ดิวคงอยากให้ความทรงจำของพี่ในโมเมนต์นี้มันออกมาดีมากๆ ใช่ไหมงานจะบอกว่า ในความทรงจำนี้ก็จะมีดิวอยู่ จะจำว่ามีเพื่อนที่รักเราขนาดนี้นะพี่ กับไอต้องขอบคุณดิวมากๆนะ พวกเรารู้นะว่า แต่ละอย่างที่ทำให้มันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆเลย ขอบคุณมากๆนะดิวที่ทำให้วันในฝันพี่มันยิ่งกว่าสิ่งที่ฝันไปอีกแฮชแท็กรักนะ ขอบพระคุณ คุณผู้ชมทุกๆท่านที่มารับชมช่องดูดารา ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ